สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pamlady นะคะ ซึ่งวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่อยุธยา ใหญ่มาก โอ้โหร้อนมากอยุธยาร้อนสมชื่อจริงๆเพื่อนๆ ถึงแล้วอยุธยา หลังจากที่เราถึงอยุธยานะคะ เราก็มากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลย อร่อยมากๆเพื่อนๆ อยากให้ไปลองนี่เลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซินเฮงนะคะ เด็ดจริงๆ ร้านนะคะจะอยู่ก่อนถึงวัดพนัญเชิงค่ะ นี่เลยเราก็มาไหว้พระหลวงพ่อโตนะคะ ที่วัดพนัญเชิง หลังจากนั้นเราก็มาที่คาเฟ่ลาลูแบร์นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมากันนะคะ
โปะทุกอย่างเลย
กินอะไรดี น่ารักจังเลย มันต้องลอกอันนี้ก่อนปะ
ไม่ต้องรอกินอย่างนั้นก็ได้ จะได้กินไหม
กล้วยเน้นๆเลย อืม เขายืนชั้นไหนกันอะ
ไม่รู้เลย
ถ่ายรูปกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราพักอยู่ที่โรงแรมคลาสสิคคามิโอนะคะที่อยุธยา ซึ่งวันนี้เราจะพา room tour กัน ซึ่งว้าวมากๆ โรงแรม หนึ่งพัน ต้นๆ ได้ขนาดนี้ก็ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริงๆนะ เออ เดี๋ยวพาไปดู ใช่ไหมคุณที
ใช่มีครัวให้ด้วยเยี่ยมเลย
อืม ไหนคุณทีพาทัวร์ครัวเพราะว่าเป็นพ่อครัวนะคะ ไหนมีอะไรบ้าง
มีมี มีเตา มีดูดควันตรงนี้ มีที่ไปใส่ของแต่ก็ไม่ใช่มันก็เหมือนคอนโดอ่ะ ซิงค์ล้างจานอยู่นี่ ก็เหมือนเดิม
ทุกคนนี่มันคอนโด นะ
มีกากดน้ำร้อนให้ซึ่งไม่รู้ให้ใหญ่ทำไม
โอ้โห มี
นี่เป็นห้อง
เชลฟ์ข้างบน
ห้องเก็บของ มีนี่กากาแฟเพื่ออยากได้
เนี่ย และนี่นะคะ มีเตาไมโครเวฟสำหรับคนหิวดึก เออ
ตู้เย็นใหญ่เบิ่ม
ตู้เย็น <laughs> ตู้เย็น
ตู้เย็นใหญ่เบิ่ม
ใหญ่เบิ่มนะคะ ไซส์ ไซส์อะไร ไม่รู้แต่ว่า
หกคิว
ได้น้ำมาสองขวด
ซื้อเบียร์อัดให้เต็มตู้เลย
คนนี้คิดแต่อย่างนี้แหละ จริงๆแล้วอ่ะ อืม
อืม
แล้วคุณไทยไหนต่อ
เออไป
นะคะ แล้วก็มาพาทัวร์โซนนั่งเล่น โซฟาใหญ่มาก ทุกคน หนึ่งสอง
มาตกใจอะไรกับโซฟาลุกลุกขึ้นมา
มันนุ่มมาก
เพิ่งแค่โซฟาเองจะรีบไปไหน
มันใหญ่มาก แล้วก็มีโต๊ะนะคะ ไว้
คิดเลข
วางของอเนกประสงค์ได้ทุกอย่าง
ไว้คิดเลข มากับเพื่อนเนี่ยคิดเลขแน่นอนโต๊ะเนี้ย
อืม อย่า อืม อย่าอืม
ทำบัญชีไงทำบัญชีจ่ายภาษี
อ๋อ แล้วก็ได้เก้า เอ่อ กระจกแบบเต็มตัวแบบนี้เลย
เขาเรียกว่าโต๊ะแต่งหน้าหรือเปล่า
ใช่ โซนแต่งหน้านะคะ ชอบมาก และนี่คือเตียงนอนนั่นเอง ใหญ่มาก อ่ะ
เตียง king size หกฟุต request มา
กิ้งได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่หกเลยน่าจะน่าจะแปดฟุตเลยมั้ง ไม่รู้นะไม่ได้คิดเลขแล้วจะตกเตียงโชว์ทำไม
เหนื่อย เหนื่อย กลิ้งให้ดูเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงกลิ้งกัน
ใครเขากิ้งกันไม่มีหรอก
และที่สุดท้ายที่จะพาไปดู ห้องน้ำทุกคน จับตาดูให้ดี
ใครจะอยากจับตาดูห้องน้ำวะ
เข้ามา ดูดูดู ดูดู
ดูอะไรล่ะ
ดูชั้นแรกก่อน อื้อหือมีเชลฟ์นะคะ เชลฟ์นะคะ แล้วก็มีทิชชู่ ก็มีแทนแทน
ไว้เก็บของเลย
อ่าและนี่นะคะคือ shower ไว้เราเวลาอาบน้ำนะคะแล้วก็จะ อ่ะได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อืม
อ่างล้างหน้าใหญ่มาก นี่แล้วก็มีเซ็ตแปรงสีฟัน ไม่ต้องเตรียมมานะคะเขามีให้อยู่แล้ว มีสบู่ อันนี้อะไรเอ่ย ผ้าเหรอ เอ้ยหมวก
ไม่
หมวก หมวก
ไม่ใช่อันนั้น
เอ้ยอันนี้ shower cap หมวก แต่นี่คืออะไรอ่ะ
สำลีทิชชู่ไง
อ๋อสำลีทิชชู่โอเค ใครเก่งอังกฤษแล้ว มีปลั๊กในห้องน้ำด้วยสำหรับใครที่นะคะอยากชาร์จนะคะ
อืม
อันนี้คือโถส้วมต้องเยอะ
เอาไว้ต่อไดร์เป่าผมหรือเปล่าวันนั้นอ่ะ
มีถังขยะ นี่เลยที่เรา ทุกคนมันแบบ
ไม่ไม่ดี
ใครจะทำคอนเทนต์นะคะ
อืมไม่ดีเท่าไหร่วะ ไม่ดีเท่าไหร่นะ
<laughs> ดีมาก มีอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวสองผืน แล้วก็ผ้าเช็ดผมสอง เหมือนเดิม ดีมาก ก็มีตู้เสื้อผ้า ซึ่ง
อุดมไปด้วยเสื้อผ้าของคุณแพมตอนนี้
ใช่ เพราะว่าจัดไปแล้วนะคะ โรงแรมใหญ่มากๆ และราคาดีอยู่กลางเมือง
อืม ได้สปอนเซอร์ป่ะคะ
อ๋อ ไม่ค่ะ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นนะอืม
เรา เรามาเอง แต่ว่ามันดีจริงๆ เลยอยากพูดเนาะ ถ้าได้สปอนเซอร์ก็ดีนะ
ไม่น่าได้ดูทรง
ไปดีกว่า
ดูจากคนพูดแล้ว เนี่ยช้างยังไม่เหยียบขี้ตัวเองเลยที่ดูดิ
ช้างสวนไปมา ช้างสวน ทุกคนเคยเห็นสวนช้างไหม นั่นน่ะช้างเผือกเปล่า
ใช่ช้างเผือกหรอก ถ้าเผือกจริงไม่อยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ ช้างเผือก
ช้างเผือกมันถือเป็นช้างกษัตริย์ คนธรรมดานั่งไม่ได้
อ๋อ
คือแผนที่มันบอกความเจริญของของวัดนะ
อืม เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออเราอยู่ตรงนี้
อืม
วิหารมงคลบพิตร มันหมายความว่าในสมัยก่อน ทั้งหมดตรงเนี้ยเป็นเขตอารามสงฆ์เกือบหมด ก็จะอยู่ใกล้ๆกันดูว่ามันใกล้กันมากนะเห็นว่าโอเคอัตราส่วนมันอยู่ที่หนึ่งต่อสามพันกว่า มันจะอยู่ใกล้กันมาก วัดแต่ละวัดก็จะมีพระสงฆ์อยู่ แต่ความว่าเมื่อก่อนพระสงฆ์ที่อยู่แถวนี้ก็จะอยู่กระจุกตัวกันอยู่หลายวัด
อืม
ถามว่าแล้วแล้วปกติคืออย่างพระสงฆ์ก็บิณฑบาตตอนเช้าใช่ไหม ตรงนี้ทั้งหมด คือวัง นี่คือพระหลวง พระเรียนหลวงฉะนั้นพระที่อยู่ ต่างจังหวัดหรืออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาเรียนศึกษาพระธรรมบาลีมาศึกษาที่นี่เพราะที่รับการอุปถากจากพระมหากษัตริย์มาก่อน
อืม อันนี้คือถ้าใครชอบวัดสีอิฐๆนะ ต้องดูสัญลักษณ์นี้เนี่ย มีวัดอะไรบ้าง วัดป่าข้างใน
อ่านี่คือแบบจำลองของวัดพระศรีสรรเพชญ์ เจดีย์ทุกอัน คืออันที่มีอัฐิพระบรมศพของแต่ละคนละคน
เจดีย์เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ สร้างขึ้นจาก อิฐแดง และปูน ในสมัยก่อน ทั้งหมดตรงเนี้ยบางอันมันก็ถูกกัดกร่อนไปแล้วตามกาลเวลา แต่ว่าความมั่นคงของอิฐแดง ดูจาก เจดีย์พระศรีสรรเพชญ์ทั้งสามองค์ ยังสมบูรณ์อยู่ จริงๆตรงกลางจะต้องมีมณฑปเล็กๆเชื่อมอยู่แต่ละอัน
มณฑปคือ
เป็นเหมือนอาคารเล็กๆเชื่อมอะค่ะ
อืม
อืมเป็นเหมือนอาคารเล็กๆเอาไว้เชื่อมโถง เจดีย์เนี่ยคือมีไว้เพื่อเป็นบูชาล้วนๆ
อืม
ข้างในก็จะมี พระพุทธรูป หรือไม่ก็อาจจะเป็นพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่ากรุแตกกรุแตกมันคืออยู่ข้างใน
อืมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ สุดยอดมาก ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว
ถามว่าจะมาแต่เที่ยงจะเป็นยังไง
โอ้โหร้อนมากอยุธยาร้อนสมชื่อจริงๆเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อกี้เราไปไหว้พระที่วัด
มงคลบพิตร
พระมงคลบพิตรมานะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าของอยุธยาเหมือนกัน เป็นวัดเดียวที่มีการ ไหว้อยู่นะตอนนี้ เพราะว่านอกนั้นจะเป็นสถานโบราณล้างๆ เป็นอิฐใช่ไหม
จะบอกว่าเป็นวัดเดียวในเกาะเมืองดีกว่า นี่คือวัดในเกาะเมือง
สวยมากๆเลย ค่าเข้านะคะที่เราซื้อมา สิบบาทเท่านั้น วัดนี้นะคะ
นี่คือวัดกระวังเก่าหมดเลย
เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอดีตของอยุธยาเลยทุกคน ขนลุกมาก
โอ้ ระวังนะพูดไปพูดมามีใครตามช่วยไม่ได้นะ
ไม่ไม่เอา ไม่จริงนะ หมายถึงว่ามันสวยอะ ดูสิดูสิดูสิ
เออวัดเนี่ยจำได้ไหมแพทเทิร์นมันจะคล้ายๆวัดอุโมงค์ที่เราไปที่เชียงใหม่
อ๋อ
เห็นภาพปะ
นี่ไงพระเก่าด้วยนะ เออเหมือนโบสถ์เนาะ ผุพังตามกาลเวลา ดูฝั่งนู้น อุ้ยทุกคน อ๋อ คือพระที่นั่งจอมทอง
อืม
อืม ไม่ร้อนแล้ว เวลานี้
ใช่ครับฝนมันฝนฝนจะตกแทน
ใช่ ดูความอลังการ ตรงนี้ตรงนี้ ถึงแล้วอยุธยา เขาเรียกว่าอะไร
เช็คบิล
ฝนจะตกหรือเปล่า ดูความอลัง
ฟ้า
กินอะไรดีนะตอนนี้ สวัสดีค่ะ จะได้ยินเสียงหนูไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินเบา
<coughs> ตอนนี้นะคะเราพามาเที่ยวคาเฟ่สยามะค่ะ ซึ่งสวยมากๆ เป็นคาเฟ่แนวไม้ๆทุกคนดู สวย แล้วก็มีน้องสระบัว
น่ากระโดดลงไป
คุณลองไหม
ไม่
นี้เป็นป้ายร้าน เป็นเคาน์เตอร์
ไม่เห็นหรอกแล้วก็ติดก็
นี่
ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย อดใจไม่ไหว รอนานแต่คุ้มค่า
อร่อยมาก บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
ราคาดีด้วยนะ ร้านข้าวต้ม
นะมีชื่อร้านปะ
ข้าวต้มบางปะกง
ข้าวต้มบางปะกง
มีป้ายอยู่
มีจริงหรือ กลับมาพบ พียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา
ก็รู้มัน decorate
End of the day.
Morning วันที่สองนะคะ ขอโทษทีพอดีว่าเสียงอัดมันหายไป <laughs> เนื่องจากเราไปกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ อ่า แล้วเราก็จะแปลงร่างให้ดู เปี้ยง นี่นะคะ เราแต่งตัวมาแล้ว และก็พร้อมสำหรับอาหารเช้าในวันนี้ อันนี้คือ breakfast ของโรงแรมนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆ
อืม
สลัดเอย ขนมปัง อาหารไทยก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
และนี่คืออาหารที่เราตักมาวันนี้นะคะอืมน่ากินไหม อาหารไทยก็มีนะ แต่ว่าเราไม่ได้ตักมา อืมที่ไหนเศียรพระเหรอ เศียรพระต้นไม้
นู่นเห็นคนเยอะๆไหมคนเยอะ
เยอะมากเราจะได้ถ่ายไหมเพื่อนๆ อันนี้คือจุดภาพล่างปะเช็คอินหนึ่ง
ไปเร็ว จุดนี้ไงเช็คอินหนึ่ง
เออถ่ายไหมวิดีโอก็ได้
อันนี้ลิลิโพไม่ใช่ลิซ่าลิโพ
เอาไหมคุณไปเข้า
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ายืนตรงไหนวะ
คุณไปดินี่ไงตรงกลางนี้เลย คุณเข้าไปยืนดู ใช่เลย อืม สุดยอด
อันนี้ขอเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบแล้วกัน ขอหวานหวาน
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Sonny ค่ะ ซึ่งเราอยากมากินอันนี้ เป็นชาไทยอะไรนะ ลืมแล้ว
กานิต้า
ชาไทยกรานิต้า
ไอทีกานิ
น่ากินมากเลยอ่ะ อืม อืม สดชื่น ค่ะ อืมต้องสวยละ หนีวัดมาพักร้อน เออทุกคนต้องเตรียมตัวดีๆนะมาวัดอะต้องมีพัดลมมีแอร์มี ผ้าเย็นเพราะว่ามันร้อนมากแล้วแสบผิวมาก ร้านนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดมหาราชนะคะ อืมอืม เหมือนกินไอติม น้ำแข็งใส อืม แล้วข้างหน้าร้านน่ารักมากเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ลอง ไม่พูดไม่จาเลย ดีไหม ดีนะ อันนี้คืออะไรนะคุณที ยูสุเอสเปรสโซ่ อืม ปิด อร่อย
ไหนกลิ่นเราจะหายไปพี่ยังได้กลิ่นอยู่เลย
กินอะไร
กลิ่นขี้ ขี้ช้างไง
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด พระรามใช่ไหมพระปรางพระราม
ทำไมวัดพระราม มันคือวัดพระราม
มันมีคำว่าพระปรางด้วยปะ
ไม่มี มีวัดพระรามสร้างในสมัยพระราเมศวร
ซึ่ง
น่าจะใช่
เหมือนวัดเนี่ยเป็นวัดที่ต้นไม้เยอะที่สุดนะไม่ร้อนเท่าวัดอื่นๆเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ต้นอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออซึ่งโอเคอยู่ <laughs> พอทนร้อนได้เออเนี่ยพระปราง กี่องค์นะคุณ
ไม่รู้เลยค่ะพี่ไม่มีคอนแทคเกี่ยวกับอันนี้เลยรู้แค่ว่ามันอยู่ข้างบึงพระราม บึงพระรามมันคือบึงเก็บน้ำจืดเอาไว้กินไว้ใช้ในสมัยนั้นนะ
ซึ่ง เออมี ดอกบัว ใบบัว มาดูข้างในกันเถอะสวยมากๆ
ได้อีกได้อีกสองคนครับ ไม่ถนัด ตอนนี้อยู่ที่วัด มงคลบพิตรฮะ
ทำไมเสยจัง
ไม่มีแรงจะถือแล้วอย่าว่าแต่คนถือเลยไอ้ตัวข้างหลังไม่มีแรงแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ นอกจากโรตีสายไหมก็ไม่เอาอะไรแล้ว เอ้ย
เราอยู่วัดอะไร
รอ บอกไปแล้วอยู่วัดมงคลบพิตรไง
ไม่ใช่ <laughs> วัดธรรมประวัติ
เอ้ย วัดนิเวศธรรมประวัติเออก็อยู่วัดมงคลบพิตรอีกอะ
ราช วิหาร
ใช่ใช่ก็ ไม่มีแรง ขับรถจนเหนื่อยอ่อน ยังไม่มีแรงกระทั่งถือให้มันไกลอ่ะ ยอมหน้าอ้วนอ่ะคิดดูดิ มันมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนู้น เรือแบบ เรือจริง
หันไปดูดิ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนู้นด้วย เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหม
พี่โมพี่พี่กลับกล้องได้ไง
ไม่ไม่กลับด้วย เดินเท่านั้น ตอนนี้
เรากำลังจะไปไหน
ไปตัวโบสถ์ โบสถ์อันนี้มันจะเป็นโบสถ์ผสม
เป็นวัด พุทธนี่แหละที่ผสมความ
ใช่เป็นเป็น
คริสต์
คนออกแบบเป็น ชาวฝรั่งเศสมั้ง
ถ่ายวิวให้เขาดูสิ
ไม่ถ่ายวิวได้ไหม คนดูอย่าเรื่องมากเลยป่ะ ขอร้อง
โอ้ย
อ่า เขากำลังบูรณะอยู่ พาไปดู มันก็จะ สไตล์ต่างประเทศ ดูยังไงว่ามันต่างประเทศให้ดูจากเส้นสาย การเดินเส้นของวัด การเดินทุกอย่าง รูปทรงมันจะไม่เหมือนไทยโบราณ วัดก็ค่อนข้างร่มรื่นเลย แต่แดดจัดมากวันนี้ จัดว่าร้อน
เย็นที่สุดในอยุธยาแล้ว
ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่อากาศสบายที่สุดในอยุธยา ฝั่งตรงข้ามของวัดก็ มันจะตรงข้ามกับพระราชวังวังปะอิน เป็นที่ประทับตากอากาศ ของรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นวัง ที่เปิดให้ท่องเที่ยวได้ ให้คนทั่วไปเข้าไป เดินดูได้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมา เสด็จประทับแล้ว น่าจะไม่ไม่ใช้มานานสักสักพักใหญ่ๆแล้ว
อารมณ์
เพราะว่า
อารมณ์เดียวกับไกลกังวล
ใช่อารมณ์เดียวกับไกลกังวลเนี่ยไปไกลกังวลมันสบายกว่าติดทะเล อ๋อ ยังได้กลิ่นสีอยู่ พระอุโบสถ ทรงมันจะเหมือนโบสถ์คริสต์ แต่ว่าไม่ นี่คือโบสถ์พุทธ โบสถ์แปลกๆหน่อย ข้างบนจะดูดีไซน์ดีๆ จะเหมือนมีกางเขนครอบอยู่ นี่พยายาม ตัดกางเขนออกให้เยอะ นี่เราน่าจะมาช่วงเดียวกับที่เขากำลัง บูรณะวัดอยู่ ก็เลย มีกลิ่นสีเต็มไปหมด วิวข้างหน้า นี่คือวิวข้างหน้า เป็นโบสถ์ขนาดเล็กมากๆ ไม่ค่อยเห็นโบสถ์แบบนี้ในไทยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นโบสถ์คริสต์ที่จะเจอแบบนี้ สังเกตดีๆจะมีตาพระราชอลังคจรติดอยู่ที่หน้าโบสถ์ด้วย เพื่อบอกว่าวัดนี้เป็นวัดของวัง ไม่ใช่วัดราษฎร์ทั่วไป
มามามาให้แม่ถ่ายให้